สวัสดีค่ะ วันนี้เซลปานก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ เช่นเคยเรายังมีโปรโมชั่นแถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 รายการเหมือนเดิมนะคะ จะมีรุ่น 3036E นะคะ 3036E ตอนนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 644,500 บาท เป็นรถประเภททำนา เป็นรถเล็กประเภททำนานะคะ สำหรับเดือนนี้ลูกค้าออกรถรุ่น 36 แรงนี้ก็จะได้รับฟรีใบมีดด้านหน้าผานพรวนและโรตารี่ สำหรับรุ่นต่อไปนะคะก็จะเป็นรุ่น 5040D พระเอกของเรา 5040D ราคาจะอยู่ที่ 689,500 บาท พร้อมรับฟรีอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพรวนและโรตารี่ ขนาดยางล้อหน้า 8-18 ล้อหลังจะอยู่ที่ 13.6-28 นะคะ ล้อหลังสามารถกลับปรับระดับได้ 5 ระดับ ราคา 689,500 บาท ลูกค้าก็จะได้รับฟรีใบมีดด้านหน้า ผานพรวนและโรตารี่นะคะ ส่วนรุ่นต่อไปจะเป็นรุ่น 5045D 46 แรงม้า 5045D 46 แรงม้า ราคา 780,500 บาท รับฟรีไปเลยใบมีดด้านหน้าผานพรวนและโรตารี่เช่นกันนะคะ โปรโมชั่นสำหรับพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ ของแถมเรามีจำนวนจำกัดนะ 5045D ยางหลังก็จะเพิ่มขนาดขึ้นมาจาก 40 แรงนิดหน่อยนะคะ ยางหลังจะอยู่ที่ 14.9-28 ลูกค้าท่านใดที่จะอยากมองหารถอยากไปทำไร่ทำนาก็ 5045D 46 แรงม้านี่ก็ ตอบโจทย์ เหมาะสำหรับการ ทำนาลงนาน้ำ เพราะว่ามันเป็นคานระบบปิด แบบนี้เลย รุ่นสุดท้ายที่จัดโปรโมชั่นแถม 3 อย่างก็จะเป็น 5050E รุ่นนี้เลย 5050E ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ 930,000 บาทนะคะ 5050E รุ่นนี้มีเทอร์โบ ล้อหน้าก็จะสามารถปรับระดับได้ 5 ระดับเช่นกันกับ ปรับได้เหมือนกับล้อหลัง แต่ 40 กับ 45 แรง 40D กับ 50D 40 กับ 45D นี้ ล้อหน้าปรับระดับไม่ได้นะคะ แต่ 50 ตัวนี้ปรับได้ 930,000 บาท รับฟรีอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพรวนและโรตารี่ เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดู นี่เลย แล้วก็จะมีพิเศษขึ้นมาหน่อยนะคะ จะเป็นรุ่น ใหญ่ขึ้นมา 5076E รุ่นใหญ่ รุ่นนี้จะแถมเครื่องปลูก ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกของแถมได้ 5076E แถมเครื่องปลูก ของกรีนนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกจะเป็น 5090E รุ่นนี้ก็แถมเครื่องปลูกเหมือนกัน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆกันก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาชมรถ ที่สาขาอำเภอบ้านดุง ก็ได้ สาขาของเราก็จะตั้งอยู่ที่บ้านโนนสำราญ ถนน บ้านดุงสุมเส้า ลูกค้าโทรสอบถามเส้นทางกันเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ สำหรับรถที่จอดอยู่ที่สาขาของเราจะมี ให้ชมทั้งหมด 10 รุ่น 10 คันนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 28 แรงมาจนถึง 90 แรง ลูกค้าสามารถเลือกชมได้ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 5055E ระบบ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง ระบบเกียร์ Power Reverser สามารถเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลัง โดยที่ไม่ต้องหยุดรถนะคะ ระบบ เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังที่ใต้พวงมาลัยได้เลย อันนี้จะเป็นรุ่น 5065E ที่จอดโชว์ ก็จะเป็น 5055E ระบบเกียร์ธรรมดา อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นของเรา แถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 รายการ มีทั้งหมด 4 รุ่น จะเป็นรุ่น 3036E 5040D 5045D แล้วก็ 5050E เป็นโปรโมชั่นเฉพาะเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถาม ได้ที่เบอร์ 0828241435 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอบถามเรื่องอะไหล่ต่างๆ ก็ยินดีนะคะ จบ